สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .5 นะคะวันนี้ครูเพลินพมาส่งคลิปการบ้านการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายในเรื่องของการเขียนโปรแกรมรูปเลคขคณิตนะคะซึ่งวันนี้คุณครูใช้โปรแกรม s r a t c h 2นะคะเจาะ้า s r a t c h 2เนี้ยนะคะสามารถโหลดลงเครื่องได้เลยวันนี้ครูใช้แบบออฟไลน์นะคะครโหลดโปรแกรม s r a t c h 2ลงเครื่องมันจะต่างจากที่เราใช้แบบออนไลน์นะคะออนไลน์คือจะเป็นเป็นเนื้อหาหรือเป็น เป็นคลิปคำสั่งหรือเป็นชุดคำสั่งที่เป็นปัจจุบันแต่ตัวนี้จะเป็นของสเ a t สอเด็กๆสามารถค้นหาแล้วก็เขียนโปรแกรม S เ a t สอได้เลยเอาเรามาเริ่มนะคะอันดับแรกในการเขียนให้เราไปที่เหตุการณ์เอาคลิกเมื่อทงมาวางก่อนนะคะเมื่อเราไปที่เหตุการณ์เอาคลิกเมื่อทงมาวางเสร็จแล้วให้เราไปที่ทําซ้ําอดูที่กลุ่มคําสั่งควบคุมนะคะทําซ้ําเอาบล็อกค,คำสั่งเอาบล็อกคาสั่งทาซ้ามาวางเปลี่ยนเป็น4นะคะ เปลี่ยนเป็นทั้งสีเราไปที่กลุ่มคำสั่งปากกาเอาบล็อกคำสั่งจรดปากกามาวางไปที่กลุ่มคำสั่งเคลื่อนที่เอาบล็อกคำสั่งเคลื่อนที่มาวางเคลื่อนที่ในที่นี้ให้เคลื่อนที่109นะคะแล้วยังอยู่ที่กลุ่มคำสั่งเคลื่อนที่นะคะให้ไปบล็อกคำสั่งนะคะหมุนลงมานะคะ10 ในที่นี้มัน15องศาแต่เราจะใช้90องศาเพราะเราจะสร้างรูปเรขาคณิตที่มีมุม90องศานะคะหลังจากนั้นให้ไปกลุ่มคำสั่งควบคุมค่ะแล้วรอรอในที่นี้ใช้รอ1วินาทีเลยเด็กลองรันดูนะคะ,ะเมื่อเรารันแล้วเราก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมนะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้รูปสี่เหลี่ยมด้านรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดเราบอกว่าเราอยากจะเพิ่มได้ไหมเราเพิ่มให้สี่เหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมนั้นมีขนาดกว้างกว่านี้เราก็เพิ่ม9เข้าไปนะคะครูอาจจะเพิ่มเป็น159แล้วลองลอง,ลองดันดูนะคะ1้9ยก็เริ่มใหญ่เพิ่มได้กว่าน,นี้อีกไหมอ่าสัก209ดูนะคะเราพยายามเพิ่มอย่าให้มันตกขอบไปทีนะคะอ่า209นะคะ209สี่เหลี่ยมก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสามารถทําได้เนาะสำหรับนักเรียนที่เรียนออนไลน์สามารถทําคลิปวิดีโอส่งครูได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วคะ่ะสวัสดีคะ่ะ